เฮ้ยเล่นตึกเหรอเมืองเนี้ยเอาไง
ไม่รู้อะพี่ตามเข้าไป
พี่ว่าเรา จะถึงเหรอวะโกดังหลังอะมันได้เหรอวะเล่นโกดังหลัง
ในบ้านมาร์คสี่ ใช่ใช่ในบ้านมาร์คสี่ ผมตึกผมตึก
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะโดนจิ้มติ๋มแตก เฮ้ยไง
โอ้ยครับ
อ๋อมันเล่นไปเล่นบนตึก ต้องชาร์จตึกวะ โดดลูกซองวะ อ๋อเพื่อนโดด ขอไว้พี่กำลังชาร์จ เห็นกี่ตัวดัดฟ้าเหรอ
ดาดฟ้าเห็นตัวเดียวพี่
ล้มหนึ่ง หมด
เอ้า
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า โอ้โหเฮียวงอย่างโล่งได้ยังไงวะน่า หน้าบานเลย เพื่อนจะชาร์จป่ะเฮ้ยวัยรุ่น
เอาเลยอะ
เพื่อนจะเอาอ่ะ ไอ้เฮียมันมีเคาะซ้ายเคาะด้วยว่ะ
หมูป่ามีคนอยู่ไหม
แป๊บหนึ่งติดไฟ โอ้โห
หลังพี่เข้าหลังหลังเข้าหลังเข้า ตรงบ้านนี้เข้า
กูโปรยสโมกขนาดนี้ มึงก็ไม่ขยับเข้าสโมก
มันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
มึงเคลียร์ มันดึงไม่ได้กูไม่มีสโมกอะไรทิศ โอ้ยหลังก็เคาะหน้าก็มาซ้ายก็มี ดึงไม่ได้ว่ะเพื่อนโล่งจัดเลย
เล่นก่อนครับเล่นก่อน
มันมีหลังเคาะมาเลยที่ไม่เห็นตัว เหี้ยเนียนดึง
ระวังไอ้ตัว teleport อะพี่ผมไม่รู้มัน teleport ไปไหน
เนียนดึงก็ไม่ได้ มึงจัดการตัวนี้ให้เรียบร้อยดิ โอ้โหลูกซองไอ้เหี้ยไม่อยากยิงมาเลย เหี้ยสโมกก็ไม่มีดึงเอาไงดีว่าดึงเพื่อนได้ไหมเนี่ย มันขยับไหนแล้ววะ
ขยับไป mark 3ขึ้นเนิน
ทุบได้เปล่าวะ
ล้มหนึ่ง
พี่เนียนชุบเพื่อนอยู่ ชุบอีกคนนะ รอแค่ไหน
ตรงผมมาก็มีตรงพี่ยังไม่เห็น
อ๋อเพื่อนปูสโมกให้โอเค ตายพี่เข้า โอ้ยโอ้โหเหี้ย3
โอ้
นัด ไม่น่าวิ่งออกไปเลย ซ้ำไม่ตายซ้ำไม่ตาย ให้มันดึงกัน
ก็ต้องมาดึงกันเลย โอ้โหไปนั้น
เออสวย
ไว้
ไปดึงพี่ได้ไหมดึงพี่ได้ไหม ไอ้เพื่อนดึงอยู่เพื่อนดึงอยู่ เหลือ2 ทีมแล้วเฮียเล็กต้องดันมากันหน้าให้ก่อน
กำลังไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าแล้ว ไม่มีคนกันหน้าให้ เกาะตก 2-1อ่ะตัวท้ายเองอ่ะ ชิดเองมาตัวนะใช่ไหม
อ๋อคิดหลัง โอ้ทิ้งผมอีกแล้ว
ทิ้งไม่ได้โอ้โหพี่แบบไอ้เหี้ยพี่โดนไป3 นัดเองร่วงเลย
บ้านอยู่นี่ไหมเหรอ
เออ จัดไปถึงเหรอวะ
ทันเด้งถึงอยู่ เอาไม่
กูแซง
ไปเลย
กูแซงแล้วกูแซงแล้วเพื่อนกูแซง กูแซง มันถึงมันถึงมันถึง
ถึงมันถึงก่อนผมอีกสองตัวเนี่ยหน้าผมเนี่ย
วัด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 ไปเลยวัดไปเลย
หนีลงข้างล่างพี่ตัวนึง ข้างล่างมีสองตัวด้านนอกมาร์คสอง
ล้มหนึ่งตรงนี้ล้มหนึ่ง ขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้มี2 ตัว
ยังอยู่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 
ผมมีแต่ลูกซองอ่ะ
อะไรอีกตัว
ฝากเคลียร์ทางนู้นด้วย แนวข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวตรงนี้ตัวเดียว พี่เอาตรงนี้พี่ ตัวนี้เจ็บ ปัก
ตัวไหนวะ
ติดตัวแล้วพี่ติดตัวแล้ว
ตรงนี้ตัวมี
โอ้ยเล็ก เล็กสวย
ปักตัวหลุด
ตาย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 
เอ้ย ชิดซ้ายมา
แป๊บนึงแป๊บนึงไปพี่ปั๊มยา
ต่างคนต่างยิงไม่โดนอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงมาปะ
ได้ยิน
ระวังหน้าพี่นะเนี่ยตรงหน้าพี่นะ
พี่ลุกพี่ลุกพี่ลุก
ในห้องเดี๋ยวจะยัดเดี๋ยวจะถอยก่อนขายของ
อ่ะเอาวิกระสุนหมดแล้ว
อ่ะถอยนะ วิ่งถอยไปใช่ไหม
Survival bonus.
ฟังเสียงโซ่ฟังเสียงนะ
ได้
ตัวเปล่าอ่ะกูตัวเปล่าอ่ะเอาดิ
ขวาขวาขวามาขวามา ขวาตรงนี้มา
Survival bonus.
เล็กข้างล่าง
นั่นต่ำนั่น
โอ้
เหี้ยแม่ง
ย อุ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้า
ตรงนี้ล้มอีกตัวสวนเข้ามา
เอาไปตัวนึง
โอ้ยไอ้สัตว์มาฮีโร่อีกแล้วอะไรครับเนี่ย
สวยว่ะ เออ
บายฮีโร่เอาไปมาที่พี่อ่ะพี่
มึง เอาเพื่อนไปล่อเป้าดีกว่า ไอ้สัตว์เพื่อนแม่งล้มเลยเลยระนาดไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงมันคนเดียว
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
กูล้มหลายรอบไปเนี่ย
แต่เดี๋ยวไอ้สัตว์ทำไมกูยังหมวกหนึ่งอยู่ล่ะรุ่น หมอหมวกหนึ่ง
อะไร
หมอหมวกหนึ่งอยู่ ไอ้เวรเอ้ยวิ่งมาได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหท้ายเกมแล้วหมด
ยังท้ายเกมอยู่เลยยังหมวกอยู่เลย
แกตลิง
รอรับเลยเล่นแม่งเลยไอ้สัตว์
ติดตัว
ไปมาเก็บสะพาย
แล้วนี่ยิงเอา
สวย
ตายเลย
พี่ต้องวิ่งขวาขึ้นเขาพี่
ไปไปไปฟิวฟิวฟิวขวา
ไม่ได้แล้ว
โอเค
ก็มาดิให้มันมาเจอเลย
เย็ดลูกของเก่ง
บนนู่นก็มีเหมือนมันจะกดตีข้างล่างอยู่กดตีข้างล่างอยู่จริงด้วยพี่เราต้องเอาขวา
เออพี่กันอ้อมขวายาวเลยพี่
ได้
เอาขวาไปดักตรงนู้นก่อนพี่
โอเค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 
ยิงฟรีเลยพี่ป่ะ
เอามันเปิดเลยหมอรอชุบ มันเป็นหน้าเนินมันเป็นหน้าเนินอะสไนตรงนี้เปล่า เจ็บอย่างหนักเลยสไนไม่น็อกไม่น็อก
น็อกปะ
เกาะส้มทั้งตัวเลย
ผมชาร์จผมชาร์จ ผมชาร์จผมชาร์จ
วิ่งลงไประวังนะพี่
ระวังขวาใกล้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 ฟอสใคร
คอสผม
ตอนมัน
คอสผมคอสผมคอสผม
ล่วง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 
มีตัวข้างล่าง
ตรงนี้สองตัว
น็อกหนึ่ง
มีอีกมีอีก
ครับ
หมดยัง
ยังครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้ยหิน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  หินนี้หินนี้ โอ้ยฝั่งนู้นมาอีกมีอีกตีหนึ่งมาตีหนึ่งมาเลย
ขึ้นบนขึ้นบนพี่ขึ้นบนขึ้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 นบน
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนถอยถอยถอยไปเล่นที่สูง
อีกตีหนึ่งมา
ปล่อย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 พี่มุมไม่ได้พี่
นุกไปดิ นุกใส่แม่งเลย
ไอพี่ตีบนจะมาพี่โดนแซนด์วิชพี่เมียว
อ้อมขวาอ้อมขวาอ้อมขวามาเล่นนี่มาเล่นนี่
พี่เมียวโดนแซนด์วิช เราต้องไปพี่
โดน
ไม่
ฮัลโหล
อยู่โดนอยู่
ได้
แซนด์วิชแล้วฮัลโหลแซนด์วิชแล้วไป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 
หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ หนีอยู่หนีอยู่
เอาไปอ้อมไปต้อง อ้อมไปตีบนดีกว่าวะ หรือจะกดตีล่าง
รอฟังเสียงก่อนว่ามันปะทะกันหรือเปล่าไงถ้าปะทะกันเดี๋ยวเราอ้อมขึ้นสูงกว่าแล้วเล่น ขึ้นเราไปเราก็ต้องขึ้นไป เนินหน้าตัวเทียมมาข้างบนอะ
มันอ้อมจริงด้วยพี่
โอ้ย
เห็นปะตีหลังอ้อมแล้วพี่ มาโดนแซนด์วิชพี่ใกล้ๆ
แซนด์วิชมันเลยแซนด์วิชมันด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 ัน
ได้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  ล็อกน้องเล็กล็อก
มีชุบในสโมกขึ้นมาแล้ว
ล็อกล็อกตีนี้หมดตีนี้หมด
ตีขวาตีขวาขวาขวาทางสโมก
ไหนสโมกข้างในเหรอ
ข้างหลังนู่นเลย
ตรงไหนมาหน่อย มาหน่อย
ไม่รู้พี่
แถวๆเนี้ย
ไม่เห็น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 ผมไม่เห็น
ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยว
นี่
อ้าว
เอาตายตะเหนียวกดตายเลย
เรามาวะพี่ ตัวโล่เรามาวะ
เกมสองเกมเลย ไปหาพี่เซม
ไม่ยิงไป10 ว่ะ ยิงไป10
เฮ้ย
แอสซิส 6ว่ะ
MVP ครับ